แม่ Brianna
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง Brianna's Secret Club นะคะ วันนี้ชิคๆนะคะ มายึดช่อง Brianna
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเพื่อนๆทางบ้านขออะไรบ้างคะพี่ฝัน
ขอให้เราแกล้ง Brianna ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้สบโอกาสมากเลย เพราะ Brianna เขากำลังถ่าย Brianna and the Gang กันอยู่ข้างนอกค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ แล้วพบกับช่อง Brianna and the Gang
ใช่ใช่เอาใหม่เอาใหม่
แผนของเราคืออะไรพี่ฝัน
คือตอนเนี้ยบีนะ มีของสะสมอยู่ที่รักและห่วงมาก
อ๋อ ไอตัวการ์ตูนแอนิเมะของญี่ปุ่นปะ
ใช่
อ่า คอลเลกชันอะไรคิซึเมะยายบะ
เออ นั่นแหละพี่ฝ้าย
เออ
อุ้ยเสียงดังเสียงดัง
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาบอกว่าคือบีอะบางชิ้นอะมีเงินซื้อเอง
โอ้ งั้นเดี๋ยวเราไปข้างบนห้องบรีกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ นางเก็บไว้ไหน นี่นี่นี่
ตู้ตู้ตู้
อันอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
ตู้ตู้ตู้
ดูสินี่ นี่นี่โปสการ์ดนางก็ยังมีนะพี่ฝ้าย
โอ้ยหนักกว่าพี่ฝันอีกอะ
โอ้ย ไหนนะนู่นนู่น
นี่ไง
นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อันนี้นางทำเองวันก่อนนางเพิ่งเอามาโชว์ให้ดู
อุ้ย เป็นไงล่ะ
เอามาเอามาใส่เลยใส่เลย
บอกแล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะเอาของทุกอย่างของบีนะคะ
นี่ ใช่
ใส่กล่องเก็บใส่กล่องให้หมดเลยอ่ะพี่ฝันกล่อง
นี่ นี่ มี figure เยอะมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง เลยไปเลย เราได้ของของของรักบีมาแล้วแล้วเราจะทำไงต่อ
นี่หนูมีวิธีเด็ดพี่ฝ้าย
ทำอะไร
หนูจะเอาของพวกเนี้ยไปวางเรียง แล้วก็เหมือนจะทำท่าแบบเอารถมาเหยียบอ่ะ
อ๋อเอ
เออเด็ดกว่าไปซ่อนอีก
อไอที่แบบว่า หลอกให้เออเอางี้ดีกว่าหลอกให้เด็กๆอ่ะบอกว่ามาทำคลิป
ใช่
รถ versus ของ
ถูก เดี๋ยวบอกบรีว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะถ่ายคลิปรถ versus สิ่งของเออ
เออ เออแล้วแล้วเดี๋ยวพี่ฝ้ายจะเป็นคนไปขับรถเอง
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขอดูก่อนว่าเด็กอยู่ไหน บรีอยู่ไหน เฮ้ย พี่ฝ้าย ทำไม เหมือนจะเข้าไปข้างในแล้ว เราต้องรีบออกมา เราเองโอเคโอเคไป ตามมาเลย ตอนนี้เด็กๆถ่ายคลิปเพิ่งเสร็จน่าจะพักอยู่ข้างในบ้าน เราก็แอบออกมาข้างนอกเลยจ้า ไปไป อะไรอะ สะดุด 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 นี่ ใช่ อุ๊ยอุ๊ย ของมันเยอะ ตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เรียงอยู่หน้า แล้วก็ด้านล่างนี้ โอ้โห ตุ๊กตา เสร็จแน่ Brianna ตอนนี้เราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่ฝ้ายก็เตรียมตัวถอยรถ ไปรอณจุดเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียก Brianna กันค่ะเสร็จแน่ Brianna เสร็จแน่ Brianna บรีบรีออกมาหาพี่ฝันหน่อยเร็ว เร็วอย่าชวนทำอะไรหน่อย เร็ว
อะไร
เฮ้
พูดเลยค่ะ
เร็วมาช่วยพี่ฝันถ่ายคลิปหน่อย
คลิปอะไร
เออ
ผมต้องช่วยอะไรบอก
มาป่ะป่ะ
อะไร
เสร็จแน่ Brianna
อะไรบรี
โอ้
อะไร พี่ไฟแค่ขับรถมาจอดเองเกิดอะไรขึ้น
ไม่
อะไร จะบอกว่าเราทำแผนสำเร็จ เป็นอะไรบี โอ้โห โห อาการหนักแล้วเราอ่ะพี่ฝันไม่ได้อยากจะแกล้งบรีเลยนะ
ฮะ
เออพี่ฝันกับพี่ฝ้ายไม่ได้อยากจะแกล้งแต่ด้วยเป็นความต้องการของแฟนๆและทุกคนที่มาติดตามบรีไง พี่ฝันก็เลยตอบสนองแล้วก็แสดงความขอบคุณแฟนๆครับ
อย่าทำสิคะ แฟน
สองคนนั้นอึ้งอึ้ง
สิคะ
อึ้งครับ
เดี๋ยวช่วยเก็บอ่ะบรี
นี่
ช่วยเก็บ
พี่ฝันนะ
ช่วยเก็บเอาโยน
โยนไปโยนไป
อย่าโยน
เอาเอาโยนไม่ได้เหรอ
โยนไม่ได้
พับดิ
ไม่ต้องพับอย่าพับ
ฉีกเลยเหรอ
ไม่ ไม่พี่ฝ้ายไม่เอา
อันนี้คืออะไรอะบรี
อันนี้ฉีกไปก่อนแล้วมันไม่ต้องใหม่ก็ได้
เอาก็อย่าช่วยเก็บ
เอาแล้วพี่ฝัน
อย่าช่วยเก็บ
มา อ้าวแล้วกางเกงมันหายไปไหนฮะ
ไม่รู้มันก็มีอยู่แค่นี้
กางเกง
มันออกมาหมดยัง
แล้วอะ
กล่องอะบรีตอนได้มามันได้มาครบเปล่ามันหายไปอะ
พี่ฝันซื้อให้อะ
ไม่รู้จริงๆ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆทางบ้านล่ะคะ มีใครที่ดูหรือว่าสะสมแอนิเมชันแบบบรีบ้างคะ หรือดูเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปทิ้งแล้วนะ
ร้องไห้ดิร้องไห้
นี่ไงช่วยเก็บช่วยเก็บ
ช่วยเก็บ
โอ้ย
พี่ไฟพี่ไฟ
อย่าทำ
ของน้องเปื้อนหมดไม่เอาของน้องเปื้อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดี
เออพี่ฝ้าย
ไม่ดีไม่ดีอย่า
พี่ฝ้ายมันไม่ดี
มันไม่ค้างอ่ะ
ใหญ่เลยเรา
พี่ฝ้ายมันไม่ดีเห็นไหมหน้ามันเปื้อนเนี่ย
มันกระโดดถึงป่ะ มันกระโดดถึงป่ะ
พี่เก็บเก็บให้ครบไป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 พี่
ไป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 
ครบเปล่าครบยัง
ยัง เอา ดาบหัก
แล้ว
พี่ฟ้า
เอ้ย
จริงเหรอ
เอ้ย
จริง
เอ้ยพยา
นี่เดี๋ยวเอากาวตาช้างต่อได้
มีฟองพ่อเลย
เออเดี๋ยวซื้อให้ใหม่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่โอเคโอเคโอเคซื้อให้ใหม่
ไม่มันไม่ใช่ถูกๆนะ
เอา
ตัวละหนึ่งพัน
พี่ฝ้ายรับปาก
จริงๆตัวเนี้ยหนึ่งพันตัวเนี้ยหนึ่งพัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝ้ายเอากาวต่อเอากาวตาช้างต่อให้แค่นั้นเอง
ไปไปไป
ซื้อให้ใหม่ดีกว่า
โชคดีนะ
ไปไปไป
ออกไปเลย
โอเคบ๊ายบาย
ทำไมเหลือแค่นี้
ตุ๊กตาอยู่หายไปไหนมาล่ะ
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อย่าแกล้งหนูสิ เอาตัวมันหายไป
ไม่ถึงอีก
สู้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 
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน พี่ฝ้ายใจร้าย
เฮ้ยพี่ฝ้ายไม่ได้เป็นคนต้นคิด
จริงเหรอ
อืม ไปดูในคลิปได้ไม่มีใครพี่ฝ้ายไม่ได้เป็นคนต้นคิดเลย
แล้วใครล่ะเพื่อนๆเหรอ
นู่น นู่น ใช่แล้วก็คอมเมนต์จากเพื่อนๆทางบ้านอยากให้แกล้ง
เพื่อนๆใจร้าย
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
อยู่ตรงนี้ค่ะหลักฐาน
ชมหน้าคนนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะหลักฐาน
ไป ไปเข้าบ้านกัน
เรามีหน้าที่แค่ขับรถ
ฮะ จริงเหรอ แล้วแล้วเอาเอาของไว้บนรถใช่ไหม
ใช่พี่ฝ้ายทำทั้งหมด